สวัสดีครับ มีใครเคยเห็นไหมครับ นี่ครับ ทลายพวงผลของลูกจากนะครับ อันนี้ อันนี้แก่หน่อยนะครับ อันนี้จะอ่อนหน่อย นะครับ พอหลายๆวันไปมันก็ร่วงอย่างที่ชาวสวนเขาบอกจริงๆนะครับ อันนี้ มาจากสมุทรสงครามนะครับ แถวๆบ้านหิ่งห้อยนะครับ หลายๆวันมันก็ร่วงลงมาอย่างนี้จริงๆร่วงลงมาเป็นลูกเป็นลูกอย่างนี้ ข้างในมีเม็ดเดียวนะครับ นี่ต้องใช้มีดบางตอสับแข็ง นะครับ ใหญ่ๆอย่างนี้ครับ ไม่บอกใครก็จะไปรู้ว่านี่คือลูกจาก เล็กๆ ใสๆ นิ่มๆ ที่เรากินกับ ของหวานนั่นนะ นี่คือ เม็ดเดียวนะครับ อันนี้มันแก่แล้ว มีดผ่าก็เลยจะเป็นอย่างนี้ ครับ กลิ่นจะหอมนะครับ ตอนกินผลแก่ๆอย่างนี้ก็จะเหมือนกับเรากินมะพร้าวห้าวนะครับ รสชาติฟีลแบบเดียวกันเลย นะครับ ตอนแรกก็กะว่าจะเอาไว้โชว์โหที่ไหนได้ มันก็ร่วงจริงๆ ร่วงลงมา เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวมันก็จะร่วงจนหมดเลยครับ จนหมดทั้งพวงทั้งทลายเลย แต่รวมๆแล้วน่าจะประมาณมีสัก สี่สิบห้าสิบลูกได้มั้ง ก็ยังแข็งอยู่แต่ก็กินเล่นได้อยู่นะครับ เหมือนกินมะพร้าว <laughs>